สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาแนะนำนะครับเพลงนะ น้ำท่วมนะฮะน้ำท่วมเพลงนี้ เป็นของคุณศรคีรีศรีประจวบ น่าจะใช่ครับผมชอบมากเพลงนี้โดยเฉพาะตอนที่บ้านผมน้ำท่วมนี่โอ้ฟังทุกวันเลยฮะนะฮะ เป็นเพลงที่ไพเราะนะครับผมก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะถ้าเราเอามาใส่ในเสียงพิณก็คงจะพอได้อยู่นะครับแล้ว ก็เลยลองแกะโน้ตดูนะครับก็เพื่อนๆลองดูนะครับ อันนี้ผมขออนุญาต ร้องเป็นไกด์นิดนึงนะฮะร้องเป็นไกด์นิดนึงนะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะฮะ น้ำท่วมน้องว่าดีกว่า ฝนแรงนะครับซอนลาโดลาโดเล มีซอน มีซอนลานะครับที่ผมวงเล็บไว้คือการควบนะครับมีซอนนะ น้ำท่วมโดลาโดเล มีซอนนะครับซอน นะครับแต๋วหน่อยนะแต๋วแต๋วลาโดลาโดเล มีซอน พี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแรงเสียอัง ดีกว่าครับ โดลาซอนมี โดเลซอนมีเลโดลาครับ โดลาซอนมี พี่ว่าน้ำแห้ง โดโดลาซอนมีโดเลซอนมีเลโดลานะครับ น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาครับ โด ลาโดนะโดมีซอนลาโดลาซอนมีเลมีโดเล อีกทีนะครับ โดมีซอนลาโดลาซอนมีเลมีโดเล พี่หนีน้ำขึ้นบนหลังคา นะครับ โดซอนลามีซอนลามีอีกทีนะครับ โดซอนลามีซอนลามี น้ำตาไหลคลอสายชน ซอนเลโดลาโดซอน อีกทีครับซอนเลโดลาโดซอน นะฮะ ต่อนะครับ น้ำท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสอง ซอนลาโดลาโดเล มีซอลลา อีกทีนะครับ ซอนลาโดลาโดเล มีซอลลา เสียงพายุก้อง เหมือนเสียงของมัจจุราชบนครับลาลาซอนโดลาซอนมีซอนมีเลมีโดเลลาอีกทีนะครับ โดลาซอนมีนะครับเสียงพายุก้อง เหมือนเสียงของซอนมีเล มัจจุราชบน มีโดเลลานะครับโดลาซอนนะครับ เสียงโด โดลาซอนมีซอนมีเลมีโดเลลา นะฮะ น้ำท่วมที่ไหน ก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนนะโดโดมีซอนลาโดลาซอนมี มีซอนมีเล นะครับ โดมีซอนลาโดลาซอนมีมีซอนมีเล เพราะต้องพบกับความยากจน โดซอนลามีซอนลามี อีกทีนะครับโดซอนลามีซอนลามี เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัวซอนเล มีซอนลา โด อีกทีครับ ซอนเลมีซอนลาโด นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับ บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน โด โด ลาโดลาโดเล มีซอนเล นะฮะโด ลาโดลาโดเล มีซอนเล ซอนไม่ต้องกดนะครับซอนไม่ต้องดีดกดอย่างเดียวนะครับมีซอนเล นะเลก็ไม่ต้องดีดก็ได้นะครับกดเลยนะครับโดลาโดลาโดเลมีซอนเล นะฮะ ที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัวนะมีโดเลมีซอนลา โดทีลาทีซอนลานะครับ มี โดเลมีซอนลา โดทีลาทีซอนลา พื้นนากะลม ไรแตงกะจมเสียหายไปทั่ว นะครับ โดลาซอนมีเลโดเลมีโดลาซอนมีนะครับ โดลาซอนมีเลโดเลมีโดลาซอนมี พี่จึงเหมือนคนหมดตัว หมดตัวแล้วนะแก้วตานะครับ โดลาซอนลามีซอน โดเลมีซอนลาซอนอีกทีนะครับ โดลาซอนลามีซอน โดเลมีซอนโด ซอน นะฮะ อีกทีนะครับ น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำ ซอนลาโดลาโดเล มีซอน อีกทีนะครับซอนลาโดลาโดเล มีซอน พี่คิดชาวคำปล่อยน้ำท่วมตายดีกว่านะครับ โดลาซอนมีโดเลซอนมีเลโดลานะครับขีดเส้นใต้สีเขียวก็คือเล่นลูกแต๋วนะครับ โดลาซอนมีโดเลซอนมีเลโดลา น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักครานะครับโดมีซอนลาโดลาซอนมีเลมีซอนเล นะครับ โดมีซอนลาโดลาซอนมีเลมีซอนเล ไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้างเลยครับโดซอนลามีซอนซอนมี ซอนเลมีซอนลาโด ครับโดซอนลามีซอนครับโด ซอนลามีซอนซอนมี ซอนเลมีซอนลาโด นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ มีซอนลาโด นะครับ ต่อไปครับ บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน โด โด ลาโดลาโดเลมีซอนเล นะฮะโด ลาโดลาโดเล มีซอนเล ซอนไม่ต้องกดนะครับซอนไม่ต้องดีดกดอย่างเดียวนะครับมีซอนเล นะเลก็ไม่ต้องดีดก็ได้นะครับกดเลยนะครับโดลาโดลาโดเลมีซอนเล นะฮะ ที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัวนะมีโดเรมีซอลลา โดทีลาทีซอลลานะครับ มี โดเรมีซอลลา โดทีลาทีซอลลา พื้นนากะลม ไรแตงกะจมเสียหายไปทั่ว นะครับ โดลาซอนมีเลโดเรมีโดลาซอนมีนะครับ โดลาซอนมีเลโดเรมีโดลาซอนมี พี่จึงเหมือนคนหมดตัว หมดตัวแล้วนะแก้วตานะครับ โดลาซอนลามีซอน โดเรมีซอนลาซอนอีกทีนะครับ โดลาซอนลามีซอน โดเรมีซอนโด ซอน นะฮะ อีกทีนะครับ น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำ ซอนลาโดลาโดเร มีซอน อีกทีนะครับซอนลาโดลาโดเร มีซอน พี่คิดชาวคำปล่อยน้ำท่วมตายดีกว่านะครับ โดลาซอนมีโดเลซอนมีเลโดลานะครับขีดเส้นใต้สีเขียวก็คือเล่นลูกแต๋วนะครับ โดลาซอนมีโดเลซอนมีเลโดลา น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักครานะโดมีซอนลาโดลาซอนมีเลมีซอนเล นะครับ โดมีซอนลาโดลาซอนมีเลมีซอนเล ไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้างเลยครับโดซอนลามีซอนซอนมี ซอนเลมีซอนลาโด ครับโดซอนลามีซอนครับโด ซอนลามีซอนซอนมี ซอนเลมีซอนลาโด นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ